มากวน
เออเห็นอะไรเยอะ
เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
ไม่ได้ถามเลย
ไอ้ก็บอกไง
<laughs> จะไปกลับเร็วล่ะวันนี้
วันนี้กลับเร็วครับคุมสอบ
ฮะ
คุมสอบแล้วก็กลับมาเคลียร์งานวันนี้ว่าจะไลฟ์เสื้อผ้าด้วย
ทำท่านะทำท่านั่งเขียนนั่นเขียนนี่เนาะ
ไม่ได้ทำท่านี้ทำจริง
ทำท่าทำคือนะทำทรงนะหนุ่มบัญชีเนาะเรียนไปเรียนบัญชีอีกไปเรียนบัญชีอีกสาขาหนึ่งไป
ว้า ตรวจงานนักเรียน
ตายจะได้มาทำบัญชีเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจ้าง
พอตรวจงานนักเรียนอยู
เดี๋ยวจะจ้างมาทำบัญชี
่
อ้าวเหรอนึกว่า
ใช่
นึกว่ากำลังคิดเงินอยู่
ไม่ใช่พอ
ปอทำไม
ตรวจงานนักเรียน เห็นเห็นไลฟ์ไงก็เลยแบบ
เสื้อสวยนะ
เห็นไลฟ์เสื้อกีตาร์
ฮะ
เสื้อกีตาร์
เสื้อกีตาร์คืออะไร
เสื้อกีตาร์ไงครับ
อ๋ออ๋อ ที่ใส่อยู่เหรอสีแดงอะนะ
ใช่ครับ ก็ที่ให้พี่แพรรี่ไปด้วยอะที่
กินข้าวยัง
อะไรนะครับ
<laughs> ให้มาใส่ได้หรือเปล่าดูไซส์ด้วย ใส่แขนได้ข้างเดียว
เอาดี
ก็ต้องตื่นก่อน
มันใส่ได้อยู
ก็ต้องตื่นก่อนนะบางที
่
ไปเร็ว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  กินข้าวยัง
ยังเลย อยากกินเธอมากกว่า
<laughs> เดี๋ยวช่องก็บินนะอยากกินเธอมากกว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าเศร้าอีกไม่มีช่องไลฟ์ขายเสื้อ <laughs> อยากกินเธอมากกว่า
อยากกินเธอมาก
ไม่ค่อยจะตื่นนะ ไม่ค่อยจะตื่นนะคะหลับลึกหลับลึกหลับไหล
วันนี้คุมสอบ
เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพอีกแล้วเนี่ยวันนี้
อะไรนะครับ
วันนี้เข้ากรุงเทพอีกแล้ว
โอ้ยอยากไปหาจังเลย
เออเอออยากหาจังเลยมาสิ
<laughs>
<laughs> ลงมาเลยไปจองรถ
บอกแม่ด้วยนะว่าแบบข้าวอย่างดีเลยช่วยช่วยไอ้ไอ้นี่อย่างดีเลยครับ แบบ
ช่วยอะไร ช่วยให้อิ่มเหรอ
ไอ้ มะอะไอ้ช่วยมะอะ
เหรอนึกว่าช่วยให้อิ่ม <laughs> แล้วขอแค่ข้าวแล้วทำไมมีอย่างอื่นแถมมาด้วยล่ะ
แม่บอกว่าซื้อใส่ใส่ไปเลยเพราะว่าแบบมันเป็นของอร่อยทางเนี้ยไม่รู้ว่าทางนั้นกินเป็นหรือเปล่านะ
เออเนี่ยแล้วไม่อ่านข้อความเนี่ยบอกว่าให้ส่งรูปหมากยายมาให้ดู
อุ้ยฟอร์ดเมื่อจะคุมสอบเสร็จเนี่ยฟอร์ดเพิ่งกลับมาก็เลยแบบเออเปิดเจอไฮรี่ก็
เนี่ยไม่ดูไม่ดูเนี่ยเนี่ยดองแชทอีกแล้วดองแชทอีกแล้ว
ไม่ดองแหมที่พี่ไม่ได้อ่านไม่ตอบฟอร์ดสองวันยังไม่ว่าอะไรเลย
เออดองแชทดองแชทแฟนเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่ดอง
หัดดองแชทนะ แพรรี่มองคนไม่ผิดน่ารักหล่อนก็ต้องตื่นก่อน ผู้ชายแรกๆก็ดีเหมือนกันหมดแหละ
เอาฟอก็ดีเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะ
อย่าไปหลง อย่าไปหลงคารมผู้ชายอะแรกๆมันก็ดีเหมือนกันหมดแหละชะนีก็ไม่ค่อยจะตื่นกัน
ฟอก็เสมอต้นเสมอปลายอยู่นะ
แรกๆก็ดีหลังๆก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าว แล้วนี่ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออ
แล้วฟอไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออเออ กันนุย
โอ้ยเดี๋ยวก็ปลิวอีกทีเนี้ยเดี๋ยวก็นั่งเศร้าอีก
<laughs> ฉันมีสามช่องจ้ะหล่อนมีกี่ช่อง
มีช่องเดียว
ฉันมีสามช่องเหรอ
<laughs> ไลฟ์ได้ช่องเดียว
เห็นไหมวันนั้นอ่ะวันนั้นไลฟ์ช่องนี้ไม่ได้ก็ไปอีกช่องหนึ่งเห็นไหมคนดูยังเยอะ วันนั้นคนดูเราตั้งห้าพันกว่า
ดีเลย หกพันอ่ะ ยอดมาก ตอตอแปลไม่ออกอ๋อฟังภาษาเขมรไม่ออกเหรอตอตอ
แต่ตอนฟังคำว่ากันนุยไม่ออกหรอก
ไปไหนเนี่ยเดินไปบ้านเราเหรอ
<laughs> เดินมาดูเรือนหอนัดช่างไว้วันนี้แม่เขาจะมาให้ให้ช่างเขาปรับแปลนบ้านนิดนึงห้องน้ำข้างล่างมันเล็กไปเดี๋ยวเผื่อแบบมีแขกมาอะไรมา
อืม อ่าอยากเห็นหน้าน่ะ
ห้องน้ำฮะ
อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าแฟนเหรอ
ใช่
เคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากเห็นหน้าตอนเนี้ย อุ้ยน่ารักมาก
อืมน่ารักมากกล้าเนาะ ไม่ค่อยจะตื่น
<laughs> อุ้ยจมูกโด่งมาก
คนสวย ฉันน่ะสวยมากนะตัวจริงอะแต่คนบางคนถ่ายคลิปถ่ายรูปฉันไม่ค่อยจะสวยฉันงงมาก
เม ทำบาฝาก็แต่งตลอด
แต่งนะคะนั้นแต่งแล้วเหรอ
แต่งฝัดแต่งอย่างดีเลย
เออ คนมันสวยอะนะ สวยจนแฟนหลงงงมากทุกคน
ทำของ
สวยจนผู้ชายหลงงงมากบางทีแพรก็งง
ทำของอ่ะเอาดี
บางทีแพรก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมแพรถึงสวยขนาดนี้
ๆเออ เออ โอ้เสียงรถดังมากอะ
เอาครับไปพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง ไอ้ใจ
มีคนบอกว่าตรวจข้อสอบคงจะถูกทุกข้อเนาะเออ
เออทำงานอยู่ตรวจไปเรื่อยมั่วซั่ว
ทำไมรู้ว่าตรวจข้อสอบอยู่เก่งนะเนี่ย
นี่ทาเสาแล้วทุกคนเดี๋ยวให้ดู
หวานฉ่ำไปเลยจ้า ว้าว อืมดีมาก
ทาสีเรียบร้อย
สุดยอดโอ้โหใหญ่มาก
รอ รอเอา ไอ้นี่มาลง
อะไรครับ
รอเอา รั้วมาลง จะเอารั้วมาติดแล้วรั้วสีขาว
โอ้โหดีมากเลยเนาะใหญ่มาก
ก็ใหญ่สิ
ใหญ่มากเลย
เออ
เดี๋ยวฟอร์ดจะลงก่อนนะฟอร์ดมาแซวเล่นด้วย
จะมาอยู่ด้วยปะ โอเคแค่นี้แหละเขาจะเขาก็คุยกับรักกับใช่
ตามมา เดี๋ยวไปเก็บของเก็บอะไรก่อน
ซัมนี่
เตรียมของ
โอเคซัมนี่ จุบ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 ก่อน
อ่ะจุ๊บๆก่อนเจ๊กัน
ไหนจุบจุบให้จุบจุบใส่แฟนก่อน จุบจุบใส่แฟนก่อน โอ้ย อีฟอร์ด ทะลึ่ง
โอเคโอเค เท่านี้นะ
แค่นี้แหละ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อน
จุบจุบ จุบจุบก่อน งง จุบจุบก่อนแต่ว่ากดออกงงมาก ผู้ชายก็ไม่ตื่น เมื่อชาตินี้แค่ได้พบเจอ เกิดขึ้นหน้าเคยฟื้นขึ้นใหม่ วันนี้ใจสลาย เดี๋ยวให้เขาเก็บกระป๋องสีกระป๋องสัน ตัวเนี้ยลงไปเลยสองต้นสามต้นลงไป มดหวานเต็มเลย ฝนตกก็ดีนะน้ำเยอะ เดี๋ยวเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยดีกว่าซื้อปลาคาร์ฟมาปล่อย ซื้อปลาคาร์ฟมาปล่อยดีกว่า โอ้โหมึงจะต้องลงน้ำกันนะกูก็งงกับมึงกัน จะจะต้องลงน้ำไปทำไม ก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอ เกิดขึ้นหน้าเคยฟื้นขึ้นใหม่ ทำบ้านทำโรงงานค่ะ แล้วก็คาเฟ่ท้ายสุด ท้ายสุดแล้วก็สุดท้าย
น้ำไม่ได้มาไม่
ลงน้ำทำไมลงน้ำให้มันเปียกทำไม เออลงน้ำกันหมดเลยพวกมึงเนี่ย แล้วก็เปียกแล้วก็เลอะกัว ไป
มันก็เลยตำหมดเลยเลย
หืม
ตำเซ็ตเลย
เสร็จยัง อ่ะแล้วข้างล่างอ่ะ
แล้วก็ไปแล้วก็มาถึงต่อไป
ฮะ
นี่นี่เนี่ยเซ็ตแล้ว เนี่ยเนี่ยโอ้ตัวนี้เรากลางแล้ว
ใช่ปะ
มันก็ตำไปแล้วเนี่ย ยิงมาซ้ำสองหนแล้วจบ
อยากอาบน้ำใช่นางอยากอาบน้ำทุกคน แต่ดีเลยฝนไม่ตกเลิศอ่ะ สีแน่นเลยอ่ะเนาะแดดมันแรงด้วยอ่ะ สีแน่น ทุกคนดูสีรั้วดิฉันใช้สีอย่างดี ที โอ เอ อยู่ไปเถอะสิบห้าปียี่สิบปีเขาบอกสีเนี่ย ค่อยทาใหม่สิบห้าปีค่อยทาอีกรอบนึง สิบห้าปีตอนนั้นก็ห้าสิบละ ครบรอบห้าสิบ อายุครบรอบห้าสิบค่อยบูรณะบ้าน อีกรอบนึง <laughs> คนทำมาไม่เท่าไหร่นะแต่ต่อไปคนที่มันจะมาอยู่แทนดิฉันเนี่ยเนี่ยมันจะมีปัญญาบูรณะไหมเนี่ย มันจะมีปัญญาดูแลไหมเนี่ย ฮะ ดิฉันกลัวมาก มันจะมีปัญญาดูแลแทนไหมเนี่ย อากาศน่าอยู่ต้นไม้สวยนี่ไง ไม้สวยเดี๋ยวตอนเย็นก็ทำที่ทำทางก็ทำนี่จะเอาต้นจะเอาต้นอ่าต้นไม้ลงตรงนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นต้นอะไรดี จะเป็นต้น
คุมอะไรน้อยจะได้นั่ง
สวยไงก็มันก็มีมีต้นพยอมที่ซื้อมา ต้นพยอมต้นทองกวาว ต้นพยอมต้นทองกวาวต้นตะแบก แล้วต้นไหนอีกวะ ทุกคนต้นอะไรมันใบสวยวะต้นทองกวาวต้นโมก ต้นพูนซับ เอาพูนซับมาไว้นี่แล้วกันเอาพูนซับมาไว้นี่แล้วกัน เนาะพูนซับใบมันน่าจะเยอะนะ ที่พูดมาที่พูดมาอะไรที่มันให้ร่มดีทุกคน ระหว่างตะแบกพยอม ทองกวาว พูนซับ
ตามผม
ต้นโพเออพักก่อน เออเอาทองเออเอาทองกวาวจะสวยมากนะอยู่ตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าแดดมันฉ่ำดีอะดอกมันสวยถ้าออกดอกอะสีส้มบานสวยเลยตรงนี้เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเอาพูนซับ เอางง เอางง งงแต่ละคนพิมพ์มางงมาก ดอกจาน ก็คือทองกวาวนั่นแหละดอกจานอะ ดอกจานก็คือทองกวาวไง ใช่ไหม สีบ้านทาเรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งโปรเจกต์อุ้ยทาเนียบมากเลยอะ อุ้ยแต่ไม่อยากนั่งเลยอะ ทาได้เนียบมากเลยอะ อุ้ยทาสีสวย งานละเอียด คนดูก็ทาสีสิเนียบมาก ทาสีดีช่างสีคนนี้ใช้ได้โอเค เลิศผ่าน โอ้ทาสีสวย ต้น <laughs> พี่อ้อมบอกต้น olive โอ olive เอาไว้ โอ olive เอาไว้ที่คาเฟ่แล้วกันนะคะชอบต้นไม้ไทยอ่ะคุณแม่อ้อมชอบต้นไม้ไทยอ่ะ olive มันไม่เหมาะกับบ้านเรามันไม่เหมาะกับชนบทค่ะมันไม่เหมาะกับชนบทอันนี้มันคือชนบทมันเหมาะกับพวกต้นตะแบกต้นตะแบกต้นทองกวาวต้นแคนาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออดอกคูณอ่าโอเคแต่ olive ต้องมีค่ะเป็น gimmick olive โอ olive เอาไว้ปลูกหน้าบ้านเป็น gimmick olive ต้องมีสักต้นหนึ่งสวยๆสวยๆแก้วเจ้าจอมแก้วเจ้าจอมเออแก้วต้นแก้วเจ้าจอมก็ต้องมีค่ะดอกสวยมากเลยอะเห็นที่เขาถ่ายกันนะต้นแก้วเจ้าจอมอะดอกมันสวยมากเลยนะเวลามันออกดอกพุ่มใบมันก็สวยและดอกก็สวยนะคะแก้วเจ้าจอมอะเลิศแก้วเจ้าจอมก็เลิศอืมนัดช่างไว้ห้าโมงเท่ากับยังไม่มาเออนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรรอไปก่อนแล้วกันใช่พยอมมีค่ะเอาพยอมมาปลูกด้วยเอาต้นเอาต้นพยอมมาปลูกเนี่ยไม่ต้องติดกับรั้วก็ได้มั้งเอาไว้นั่งสวยๆแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องติดไม่ต้องติดอันนี้ชมพูพันทิพย์เออก่อสร้างอะไรเดาไม่ถูกไม่ต้องเดาค่ะไม่ได้อยากให้เดาพี่ไม่ต้องเดาหรอกพี่รอดูตอนมันเสร็จเลยทีเดียวพอไม่ต้องเดาไม่ต้องเดาค่ะรอดูเลยเดี๋ยวเสร็จก็รู้มีชมพูพันทิพย์พูนซับเป็นชื่อมงคลใช่ต้นพูนซับมีต้นหนึ่งค่ะเขาแถมมานะน่ะเขาแถมมาเขาแถมพูนซับมาแล้วเขาก็จะเอาต้นเขารู้ว่าดิฉันกินชอบกินมะขามเทศเขาจะแถมต้นมะขามเทศให้ดิฉันด้วยแต่ไม่รู้จะเอามาหมดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่าต้นมะขามเทศมีมีต้นมะขามเทศอยู่ต้นหนึ่งลูกมันดกเขาจะขุดมาให้เลิศทีนี้ไม่ต้องซื้อละ <laughs> ไม่ต้องซื้อกินแล้วทีนี้ปลูกไว้ที่บ้านเลยนี่อันนี้ต้นพูนซับทุกคนอันนี้ต้นพูนซับช่ำๆไปต้นพูนซับฟอร์มสวยๆสรุปเป็นอุทยานใช่เวลาทนายมาบ้านนี้เราก็เก็บเราก็เก็บมะขามเทศให้กินนะคะแล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลี้ยงก็ประหยัดเงินไป <laughs> ก็ประหยัดตังค่ะจบอืมต้องซื้อเยอะ สาเกใบสวยโตเร็วโอ้ยสาเกมันอันนี้ หน้าบ้านปลูกต้นโอลิฟ ถ้าตรงคาเฟ่มันต้องปลูกปลูกต้นไม้แบบแบบ อ่าต้นเล็กๆให้พุ่มสวยๆเอออย่างพวกแก้วเจ้าจอมอะไรพวกเนี้ยได้ค่ะต้นเล็กๆแต่ที่จะปลูกตรงเนี้ยที่จะเอามาลงตรงเนี้ยเป็นต้นไม้ใหญ่เลย เป็นต้นไม้ใหญ่ความฝันสำเร็จไปหนึ่งแล้วเคเคยมีความฝันว่าอยากให้มีบ้านมีพื้นที่เยอะๆแล้วก็ปลูกต้นไม้แบบร่มๆอันนี้ความฝันกำลังจะเป็นจริงแล้วแต่ว่าตอนนี้ความฝันถูก ถูกถูกช่างเอ่อ ถูกช่าง อะไรนะคุมกำเนิดไปแล้วค่ะ <laughs> ช่างช่างตีแปลนช่างตีแปลนปิดหมดเลยเนี่ยกำลังจะคุยอยู่เดียวว่าจะทำยังไงจะเอาต้นไม้มาตรงนี้ได้ เนี่ยดิฉันจะคุยกับช่างอยู่เนี่ยเนี่ยดูนางตีแปลนบ้านดิฉันเลยล้อมหมดเลยเนี่ยดิฉันจะเอาดิฉันจะปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วดิฉันก็ไม่รู้ว่าแปลนบ้านเวลาเขาตีเขาตีออกไปเยอะ เขาตีออกไปเยอะไง <laughs> เดี๋ยวจะให้เขาให้เขาหาวิธีให้เขาต้องหาวิธีให้เราได้เขาเป็นช่างไง เดี๋ยวให้เขาหาวิธีให้เราค่ะ ต้องหาวิธีให้เราได้เพราะว่าเขาเป็นช่างนะคะ ต้องทำให้เราได้ เป็นช่างทำไม่ได้ได้ไง รากมันจะยาวไหมไม่เท่าไหร่หรอกค่ะไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ยาวค่อยขุด มะขามเทศด่างสวยแต่ว่า แต่ว่ามันแพง ต้นละเก้าหมื่นนะวันนั้นเห็นมีคนโพสต์อะมะขามเทศด่าง ดอกมันใบมันสวยมากใบมันสวยมากเหมือน feel แบบเป็นต้นไม้แบบสวยอะสีขาวสีชมพู แต่พอได้ยินราคาต้นแล้วไม่เอาดีกว่าเอาเงินเก้าหมื่นไปซื้อต้นไม้ไทยดีกว่า นะได้สี่ห้าต้น เอารถเคนยกข้ามรั้วเลยเนี่ยเนี่ยกำลังจะหาวิธีอยู่ค่ะเดี๋ยว กำลังจะหาวิธีอยู่ จ้างรถเคนเขามาด้วย พี่มันลบมาละ ใช่วันนั้นมีคนมาโพสต์ ไปตามแม่มา ไปรับแม่มาหน่อย ฮะ ก็นี่ไงเขาจะดูเรื่องห้องน้ำไง <laughs> พ่อก็ไม่ตื่น ที่เขาจะขยับห้องน้ำอ่ะ นี่พี่วันลบเอาลูกมาด้วยโอ้ยตัวเล็กมาด้วย เดี๋ยวคุยกับช่างแป๊บนึงค่ะ โอ้โหมากัน พี่วรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาตัวเล็กมาด้วยทำไมเนี่ย เอาตัวเล็กมาด้วยเหรอ ลูกเขาน่ารักมากเลย ลูกเขาน่ารักมาก พี่วรบต้องหาวิธีให้หนูและให้หนูทำยังไงให้หนูเอาต้นไม้เข้าได้นะ
ตั้งรถเครนมาให้แล้วครับ
แล้วแล้วเคนจะเข้าได้ไหม
เครนจอด
แล้วไปนู่นได้เหรอ มันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
เครนใหญ่เลยนะยี่สิบห้าตันเลยนะครับ
แต่ว่าเจ้าของต้นไม้เขาบอกเดี๋ยวเขาออกค่ารถเคนเองอะแต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้เขาคิดยังไงไม่รู้รถเคนอะ
เครนวันละประมาณเจ็ดคัน
โอเคได้ไม่ไม่ได้ได้อยู่ แค่ช่วงเช้าเองแปดโมง
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าว
จอดจอดนี่ได้
<laughs> เดี๋ยวแม่เขาจะเดี๋ยวจะถามเรื่องห้องน้ำนิดนึงเขารู้สึกเขาบอกว่ามันเล็กไป ค่ะอันนี้แปลนบ้านใช่ไหม
ใช่ครับเอามาถึงต้นต้นกัน
ทำไมตอนที่ทำบอกเอาแค่แปดล้านเองทำไมมันบานบานไปเยอะจังล่ะ <laughs> ทำไมมันทำไมมันออกไปเยอะจัง
นนไปสระน้ำนนลูก
อ่า
ฟอนต์ยังเด้งอยู่นะครับเมื่อกี้รีบ
ไหนนะคะ
ฟอนต์ยังเด้งอยู่นิดนึง
อ๋อฟอนต์นี้ไม่เป็นไรค่ะหนูดูไม่ออกแล้วเดี๋ยวให้แม่เขาดู แต่ว่าเขาจะอันนี้นิดนึงทุกคนนี่แปลน แปลนบ้านจ้า นี่แปลนบ้านเป็นบ้าน โอเค เอาเขามาเอาลงนี้มาเจาะเมื่อไหร่นะคะวันที่เท่าไหร่นะ